มาเล่นกับฉันสิ มาเล่นกับฉัน เธอไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่ ออกไปซะ ที่นี่ไม่คู่ควรกับเธอเลย คิดจะหนีฉันอย่างนั้นเหรอ อยู่ไหนนะ ออกมาซะดีๆ ไอ้ขี้ขลาดเอ้ย เวลาของแกหมดลงแล้ว หนีก็ไม่รอดหรอกนะ เชื่อฉันสิ คงไม่มีใครอยากจะโดนตัดนิ้ว แล้วแทนที่ด้วยดินสอถูกไหมล่ะ <laughs> หลับฝันดี เจ้าชายของฉัน อยู่ไหนกัน ออกมาเถอะนะ สัญญาเลยว่าจะไม่เป็นอะไรแน่นอน สวัสดี ฉันลาซารี เธอล่ะ ฉันหิวแล้ว และฉันไม่อยากจะกลายเป็นแบบนั้นอีก ฉันขอลูกตาเธอจะได้หรือเปล่า <laughs> ลาซารี เธออยู่ไหน ข้าวเย็นได้แล้วนะ มาเร็ว สวัสดี ยินดีที่ได้รู้จักนะ ฉันเซเลนเดนดอร์
ฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าทำให้ฉันต้องโมโห ฉันโกรธมาก
ฉันเจอเธอแล้ว ยายกระต่ายน้อย จะหนีไปไหน ฉันชอบบรรยากาศตอนกลางคืนน่ะ มันสวยมากเลยนะ นายอยากจะมาดูกับฉันหรือเปล่าล่ะ ดวงดาวสีดำมืดมน ช่างเปล่งประกาย ฉันคือคนที่เธอไว้ใจมากที่สุดยังไงล่ะ จำกันไม่ได้แล้วเหรอ ฉันเพื่อนรักของเธอยังไงล่ะ